สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสู่ปี สองพันยี่สิบ มื้อนี้ กสิมาเว้านิทานก้อมสู่พี่น้องฟัง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ศูนย์บ่แม่น อี พี หนึ่งเพราะว่าศูนย์นั่นมาก่อนหนึ่ง เรื่องเล่าสิเป็นจังไดนั่น เอาเซิญรับฟังพี่น้อง อันหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านนี่เนาะ เพิ่นก็มีโรงงาน คนงานเพิ่นมื้อนี้วันหยุด เพิ่นก็มานั่งตั้งวงเหล้าสองคนเพิ่นถามข่าวไปจังไดลูกพี่มื้อนี้ กินเหล้าเฮาสองคนขวดน้อยหนึ่ง อันผู้เสื้อขาวนี่พ่อน็อตดอกย้อนว่าอันลูกชายเพิ่นชื่อน็อตน่ะนะอ้าวยกหัวหน้านี่ อ้าย เฮ้ยบาดคอ เฮ้ย อันนี้เหล้าเนาะกินไปกินมากินมากินไปก็เมาแล้วผู้ทั้งพี่ก็ <coughs> ห่อนท้องวาบวาบในท้องแล้วบัดนี้พอเข้าเจ้บัดนี้เจ้ยางมาเจ้าของโรงงานเพิ่นมื้อนี้วันหยุดทักทายลูกน้องลูกน้องสวัสดีครับเจ้สวัสดีสวัสดีเจ้ก็อ้าวทำอะไรกันอ่ะ สวัสดีครับอำเบอร์คาเหล่านะครับเจ้ก็โอ้ยพากันกินเหล้ามวนแต่เนาะวันหยุดสูนี่ก็ได้ พอได้ฮ้อนท้องมาว่าครับเจ้ว่านะ เจ้ว่าบ่ต้องเบิกค่าเหล้ามื้อนี้มีรางวัลมาแจก จกขึ้นมาเป็นลอตเตอรี่ปั๊บ นี่งวกนี้พวกเลือดรวยแน่นอนเพิ่นว่า เผื่อมังโซกมังหมางเพิ่นว่าโอ้ยเนาะ ว่าค่าเหล้าขอค่าเหล้าได้ลอตเตอรี่โอ้ยก็ได้ไปรุ่นพุละใบสองใบบัน ขอบคุณครับช่อขอบคุณครับเจ้ว่านะเด้ พอนอดก็ได้ อ่าเจ้ไปกล่องนะเจ้มีธุระนู่นทางนู้นแล้วเจ้ไปกล่องขอบคุณครับสาธุครับถึกในแม่ครับผู้เพิ่นเสือไล่ดีพระครับว่างวดรางวัลที่สองเจ้าเอาไปเด้อรางวัลที่หนึ่งข่อยขอซะเพราะว่า ว่าแตยกแล้วเนาะเพิ่นก็ถามกันได้บัดนี้คันแม่นเจ้าถือเลข เจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยังเพิ่นว่าข่อยก็ชื่อชื่อชื่อพ่อนอดเพิ่นก็ว่าเนาะชื่อชื่อรถเบนซ์มาจอนี่แล้วชื่ออันชื่อรถเบนซ์คันโกโก้ วันนี้ผู้เพิ่นอันเสือลายน่ะโอ้ยคันข่อยถือนี่นะข่อยสิซื้องัวมาลามจักร้อยตัวเลยพอนอดได้ยินจังซั่นก็โอ้ยจังซั่นเฮ็ดจังซั่นบ่ได้เด้อนะเฮ็ดจังซั่นบ่ได้เด้อนะ มันฉีมันสิขูดรถเบนซ์ข่อยวะนะ <laughs> มันสิขูดรถเบนซ์ข่อยพะนะ โอ้ยเจ้าไปลามหม้องอื่นบ่ได้บ่พะนะ ห่วย ล่ามหม้องอื่นจังไดคนจอดกินไอ้จอดเพิ่นว่าล่ามกินยาหม้องนี้ตัว บ่ได้มันมันสิขูดรถเบนซ์ข่อยว่ะรถเบนซ์คันงามข่อยชื่อมาเป็นล้านพุ่นเด้พุ่นน่ะ มาเสี่ยวจังไดบัดนี้มา บ่พอข้าวใส่บัดนี้ลุกขึ้นสิตีกันบัดนี้ ผู้เพิ่นเสือลายนี่ก็บ่ยอม ย่างอ้อมไปเอะแอะเอะแอะมาโลดมาโลดลุกไปถาเลยบ่ได้ย้านเลยทั้งนี้ก็จักเมาเหล้าขาวจักโซกถึกบ่ถึกบ่ได้ตีกันจักเทื่อละย่างอ้อมกันจนค่ำบัดนี้พอเขาเวลาหยุด คันแม่นเจ้าบ่ไหวคู่ข่อยบ่โซกน้ำข่อยมวยมีคู่ได้นี่ว่าซั่นบัดที่นี่มันก็ต้องไหวคู่ก่อนแล้วต่างฝ่ายต่างแยกเข้ามุมมันว่าแอะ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 ทางนี้ก็ย่างสามขุมทางนี้ก็ย่างสองขุมครึ่งนะพระรามแผงสวนกับมาโอ้ยพระรามเมา โอ้ยทางนี้ก็ว่ายน้ำฟับฟับฟับย่างสามขุมสี่ขุมนี่จักทาหยังสิปล่อยพลังใส่กันย่างอัวกันบ่ตีกันจักเทื่อเด้เนี่ยมันเมาเนาะ สกถึกเนี่ยบ่ถึกเนี่ยอยู่หันแล้วสิตีกันย้อนรถเบนซ์กับงัว บ่ยอมแล้วต่างไปต่างมายอมก็เตะกันที่บัดชุกว่าอึบอึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงดังก้องบ้านมันเจ้ได้ยินจังสันบัดเจ้ก็ย่างมาเบิ่งแล้วได้ยินเสียงเอะอะโวยวายโอ้ยเนาะ นั่นซกถึกเนี่ยบ่ถึกเนี่ยโอ้จับปัดทางพี่ทางพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้บอกเดี๋ยวกล่องพวกมึงตีกังไรยังไงกินข้าวหม้อเลียวกังนะหุ่นน่ะ ทางพอนอดก็ว่าโอ้ยมันมันเลี้ยงงัวเนี่ยแล้วมันฉี่มันฉี่มันฉี่มาชนชนรถข่อยมันฉี่มาขูดรถข่อย เจ๊ก็ว่าไหนล่ะรถเบงลือ บ่ทันได้ชื่อนะ เจ๊ก็หันมาอีกมานะ ไหนล่ะงัวลือ ไม่ งัวข่อยก็บ่ทันได้ซื้อคือกัน เอาเงินที่ไหนล่ะจะมาซื้อรถเบงเงินถือเรียกแล้วเพิ่นว่าหันไปทางนี้เอาเงินที่ไหนมาซื้องัว เงินถือเลขคือกันพุ่นน่ะ ถามไสละเลขว่ะ เลขบ่ทันได้ออกพุ่นน่ะโอ้ยตัวกังล็อกเจว่าตัวกังล็อกซุปผีบ้าเมาเหล้าแล้วก็เถียงกังพุ่นว่ะโอ้ยเจมาอยู่แล้วเจปวกหัวเจไปกล่องน่ะ เอาบัดที่นี่เพิ่นก็พอคิดได้ เฮาผิดกันย้อนหยังลูกพี่ เออกันนั่นที่เฮาเฮาสิเฮาเฮาสิเฮาสิตีกันย้อนหยังพุ่นว่าโอ้ยบ่ได้แท้พากันคิดไปเองเลขบ่ทันได้ออกถือเลขก็บ่ทันได้ถือ สุดท้ายก็กอดคอกันกินเหล้านำกันคือเก่า จบจ่อย อี พี หน้าว่ากันใหม่ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้แน่ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบคุณโรงน้ำแข็งชัยสุดาในการเล่าเรื่องนิทานก้อม น้ำแข็งไซสุดาน้ำแข็งเย็นทุกก้อนหากก้อนไหนไม่เย็นยินดีคืนเงิน สวัสดีครับ <laughs>